Welcome to Pam Covey Home and Finance วันนี้แพมมาทำงานที่นิวเจอร์ซีย์เพราะว่าแพมเนี่ยมีlicense 4 รัฐนะคะเดลาแวร์เพนซิลเวเนียนิวเจอร์ซีย์แล้วก็เมริแลนด์นะคะเป็น realtor อาทิตย์นี้นะคะทั้ง weekend เลย 3 วันเนี่ยก็มาทำงานอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ค่ะ อันนี้เป็นบ้าน in-law นะคะ เป็นห้องทำงานเป็น loft ก็คือเขาก็ปล่อยให้เราอยู่อย่างสบายๆ แล้วก็มาร่วมงานวันเกิดของคุณย่าก็คือแม่สามีนะคะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามแพมนะคะ ก็จะรู้ว่าแพมเนี่ยมี passion เรื่องของ real estate investment property นะคะ แล้วก็ passive income นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ LLC แล้วก็การเปลี่ยนproperty นะคะ ให้อยู่ใต้ LLC ของเราเพื่อ protection นี้ต้องทำยังไง ทำถูกวิธีทำยังไง หรือว่าทำไม่ถูกวิธีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีคำถามอยู่ว่าถ้าเกิดว่าใครมี investment property บ้านเช่านี่นะคะ ก็คือคุณต้องมี protection นะคะ อย่างน้อยคือ umbrella policy แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี umbrella policy ก็คือว่าคุณก็ควรจะซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ให้บ้านอยู่ภายใต้ LLC นะคะ LLC ก็คือ Limited Liability Company นะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะปกป้องเรายังไง ก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนเช่าบ้านหรือว่า tenant นะคะ เกิดมีเพื่อนมาเยี่ยม แล้วก็โดนสะดุดหกล้มที่หน้าบันไดบ้านเรานะคะ บ้านที่เขาเช่าเราเป็น landlord เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ sue เรานะคะ แล้วบางทีเนี่ยถ้าคน sue เก่งๆเนี่ยคะมีแบบก็คือ go after money ตลอดเวลา ก็คือถ้าคนที่เขาแบบว่ามองหาช่องทางช่องโหว่ที่จะฟ้องคนอื่นเพื่อที่จะเอาเงินนี้นะคะ เขาก็จะคุยกับ lawyer หรือว่าทนายความที่เก่งๆเนี่ยนะคะในเรื่องนี้ แล้วเขาก็จะมานั่งดูว่า property เนี้ยบ้านหลังเนี้ยอยู่ใต้ชื่อของเรา หรือว่าใต้ชื่อของ LLC แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ใต้ชื่อของเรา แล้วเขาก็จะไปเช็คดูว่า เพราะว่าชื่อเนี่ยมันจะอยู่ใน public record อยู่แล้ว เขาก็จะสามารถเช็คได้ พอเช็คปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาสามารถนะคะ ทนายเนี่ยสามารถที่จะเช็คต่อไปได้อีกนะคะว่า เราเนี่ยมีทรัพย์สินเท่าไหร่ มี property กี่ property และรวมมูลค่าเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะเช็คต่อไปได้อีกว่าเรามีทรัพย์สินอย่างอื่นนี่มากเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะเช็คไม่ได้ แต่เขาก็มองเล็งเห็นแล้วว่า เราไม่ได้มี protection อะไรเลย บางคนอาจจะไม่มี umbrella policy ที่ซื้อจากบริษัท insurance แล้วก็บ้านก็อยู่ในชื่อของตัวเราเองไม่อยู่ใน LLC เพราะฉะนั้นเขาก็ฟ้องร้องเพื่อที่จะ เอาทรัพย์สินจากเรา ยิ่งเขาเจ็บมากเท่าไหร่ เขาก็ฟ้องร้องไม่ใช่เฉพาะบ้านที่เราให้เขาเช่า เขาไปฟ้องร้องบ้านที่เราอยู่ ฟ้องร้องรถที่เราขับ ฟ้องร้องทรัพย์สินที่เรามีทุกอย่างเลยนะคะ นั่นก็คือทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปกป้องตัวเองอย่างที่หนึ่งคือแพมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ก็คืออย่างน้อยคุณต้องซื้อ Umbrella Policy เพื่อปกป้องตัวเองไว้ สมมติว่าตัวเองมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ 1 ล้าน ควรจะซื้อ policy สัก 2 ล้านไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการปกป้องตัวเราเอง ซึ่งก็จ่าย double นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเท่าไหร่แพมก็ไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วก็คือถ้ามีสัก ขึ้นอยู่กับจำนวนทรัพย์สินน่ะถ้าก็คือขึ้นอยู่กับรัฐที่ ประมาณ ล้าน2ล้านจริงๆแล้วมันต้องคุยด้วยว่าขึ้นอยู่กับ property มูลค่า property ที่เรามีนะคะ ว่าอยู่รัฐไหนอยู่เมืองอะไรมีมูลค่าเท่าไหร่ตรงนั้นด้วย ทีเนี้ย Umbrella มันก็ยังควบคุมไม่หมดสิ่งเดียวเลยที่สามารถที่จะป้องกันเรานะคะ จากภัยมหันต์ที่ คนมาเช่าบ้านเนี่ยเขาจะสามารถฟ้องเราได้นี่ก็คือ ให้บ้านอยู่ใน limited liability นะคะ LLC หรือว่าให้ทรัพย์สินของเราส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ใน LLC ทีเนี้ยแพมก็ศึกษาต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าถามทนาย ถาม CPA เขาก็บอกว่าทำได้เลย ก็คือหลังจากที่รู้ที่คุณน่ะโอนบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็คือบ้านยังมีชื่ออยู่ใต้ธนาคารก็สามารถโอนมาเป็น LLC ได้ แต่ทีเนี้ยพอเราไปถามทางแบงค์นะคะ ทางแบงก์ก็บอกว่าไม่ได้ทาง insurance ก็บอกว่าไม่ได้นะ เพราะว่า you เหมือน you commit fraud ก็คือเหมือนเราฉ้อโกงเลยนะ เพราะว่า เราซื้อบ้านเรายืมเงินresidential ใช่ไหมคะ loan เรายืมเงิน residential loan จากแบงก์แล้วก็คือแบงก์ให้เรายืมเงินซื้อบ้านเช่า ภายใต้ชื่อเราใช้เครดิตเรา ใช้ ทุกอย่างที่ personal นะคะ แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆ เราจะไปให้ทนายหรือ CPA เปลี่ยน deed นะคะ ก็คือโฉนดของบ้านนี่นะคะ เปลี่ยนมาเป็นใต้ LLC จากที่เราเป็นใต้ LLC โดยการที่เราไม่แจ้งธนาคาร และไม่แจ้งบริษัท insurance เนี่ย เขาไม่ครอบคลุมนะคะ ถ้าทางธนาคารเขาเจอเขาค้นพบเนี่ย เขาก็จะทำการบังคับให้เราเนี่ย pay off loan ก็คือจ่ายเงินที่เราค้างเนี่ยทั้งหมด หรือไม่งั้นก็คือจ่ายค่าปรับแล้วก็คือ ทำเอกสารย้อนก็คือ transfer นะคะ ก็คือ โอนบ้านที่ให้เช่านี่นะคะ โอนบ้านเช่ามาอยู่ภายใต้ชื่อเราอีกเหมือนเดิม เราก็เสียเงิน 2 ต่อ อันนั้นนี่มันไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราไม่แจ้ง insurance company ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราถูกเทน ผู้เช่าฟ้องร้องหรือว่า เกิดเหตุการณ์สมมุติว่าไฟไหม้เป็นต้นหรือว่าน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางบริษัท insurance เขาก็ไม่ คุ้มครองเรานะคะ เพราะฉะนั้นคือมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นก็คือคิดว่าห้ามทำดีกว่านะคะ แล้วเราจะหลีกเลี่ยงยังไงจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากทำให้มันถูกต้อง เราต้องการการปกป้อง เราอยากให้บ้านเช่าเนี้ยอยู่ภายใต้ LLC เท่านั้น แพมก็มีแนะนำว่าก็ให้เรายืมเงินก็คือเป็น commercial loan นะคะ ยืมเงินเป็น commercial loan ไม่ใช่ภายใต้ชื่อเรา แต่ว่าคนที่จะสามารถยืมเงินเป็น commercial loan ได้เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มี portfolio ก็คือว่าต้องมีบ้านเช่ามาแล้ว ก็คือเขาเรียกว่าสร้าง portfolio ของเราเองนะคะ ก็คือว่ามีบ้านแล้วอาจจะหลังสองหลัง แล้วคือทำการจ่าย mortgage ของบ้านเนี่ยติดต่อกันมาแล้วสัก 12 ปี ก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีหลักมีฐานที่จะไปโชว์ให้แบงค์ทราบนะคะ พอเราซื้อ loan commercial แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเราจะจ่ายสูงกว่า อาจจะจ่ายสูงกว่าประมาณ เกือบ 1 เท่าตัวอะไรประมาณนี้นะคะ สมมติว่าตอนนี้ residential loan อยู่ที่ประมาณ 3.85 เป็นต้นนะคะ 4% commercial loan ที่เราจะซื้อเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายประมาณ 6%เป็นต้นนะคะ จ่ายแพงกว่า แต่ว่าเราก็ได้รับการคุ้มครอง เพราะว่าเราซื้อ บ้านเช่า ในฐานะ commercial loan แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณก็สามารถเอาเงินสดหรือว่าเอาเงิน refinance จากบ้านเช่าหลังอื่น หรือว่าจากบ้านของตัวเองนี่นะคะ เอา home equity loan ออกมา แล้วก็เอาเงินสดเนี้ยไปซื้อบ้านเช่าภายใต้ LLC นะคะ อันนั้นคุณก็ทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ใช่ไหมคะ สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าถ้าการที่คุณจะโอนบ้านที่อยู่ภายใต้ชื่อเรา อยู่ใต้residential loan นะคะ loan ที่อยู่อาศัย investment loan แต่ว่าไม่ใช่ commercial loan นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะโอน นะคะจากชื่อเราไปเป็น LLC ได้เลย โดยการที่ไม่แจ้งธนาคารหรือว่า insurance นะคะ บริษัทประกัน สิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าเราก็ต้องซื้อ commercial loan ซื้อบ้านโดยใช้ commercial loan หรือว่าซื้อบ้านโดยการใช้เงินสดนะคะ ก็จะทำให้บ้านอยู่ภายใต้ LLC หวังว่าข้อมูลคงเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ชอบลงทุนทางด้าน บ้านเช่าอสังหาริมทรัพย์ passive income มีอะไรก็ติดต่อ คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ ฝากไลค์ฝาก Subscribe ให้แพมด้วย แพมก็อยากจะให้ช่อง YouTube ของแพมนี่นะคะ เป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ช่วยแพมเติบโตด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แพมด้วยค่ะ อย่าลืมฝากไลค์ฝาก Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ